สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดี
อันนี้ก็ศูนย์นมพี่น้องเลยศูนย์นมอะติ้ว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 มื้อนี้พากันมาหยังโอ้ย
สวัสดีลุงลุง แม่บึกบึกบึกแม่บึกแม่แม่แม่บึกแม่บึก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 
โอ้ยหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยฮ้องกันแล้วงานก็เลยพากันมาหาซื้อกับข้าว
บึก
กล้องเราก็คืออยากมัวๆเนาะจักหน่อย
ก็จะพูดกัน เออว่ะมีเด็ก เออ เห็นอยู่ เออมารถแห่น่ะน่ะ
เลาะตลาดพี่น้อ
แห่แวบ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 เลย
ง
เออ
อุ้ยพี่น้องมาฮอดตลาดเป็นที่เรียบร้อยบ่ฮู้ว่าสิได้หยังไปกินเด้อ สองพ่อลูกพากันย่าง
เงินมาดูสี่สิบบาทเติมน้ำมันรถ
โอ้ย
เงินเมื่อบ่ฮอด
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแม่ขอหอมหามพ่อ แม่ขอขอ มาหาพ่อแม่
พอน้องแทนมาขอเงินไปเติมน้ำมันรถพี่น้องอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
แม่จะเอาแบงนี่
เอาแบ่งยังไปนะ
นี่
เออเอาเหรียญไปย่างมานี่
เย่เย่เย่
พี่มาพี่ บักค้าเมื่อจังเติมให้มาหาซื้อกับข้าวก่อน ซื้อหยังมากิน
เย่เย่เย่อะไร
หื
โอ้ เฮ้
เจ้าสิซื้อหยังมากินพี่น้อง
หมูก็มีไก่ก็ปลา
เอาก็แล้วแต่คันสิบ่กินหยังก็แล้วแต่
บ่ไก่ เป็ด
จะสิซื้อหยังมากินพี่น้องเอ้ย <coughs> เอื้อมาเลาะทางพี่ก่อนค่ะ รอรุ่นพี่น้องพอน้องแทนนะหิวน้ำแข็งขนาดอากาศหนาวยังหิวน้ำแข็งพี่น้อง
ไปไปแล้วน้ำแข็งจิเปื่อย
ขอผ้าแต่อยากซื้อเอ้ย อากาศก็หนาวหนาวพี่น้องจะสิซื้อหยังมากิน อืมหมวกจะแม่นงามน้องแทนน่ะมาเห็นสูทแล้วอยากได้แต่สูทพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะเพราะว่าเสื้อผ้าเพิ่นน่ะเราบ่ได้ค่อยซื้อให้เพิ่นเพราะว่าหยังเพราะว่าเราซื้อแต่เสื้อแขนสั้นให้เพิ่นเราบ่ค่อยซื้อเสื้อแขนยาว
ยัง
ปะปะปะย่างย่าง
นี่ยังนี่ ระบายสีวะระบายสีพ่อระบายสีดิ
บ่แม่น
บ่แม่นไปย่างไป เห็นเสื้อกันหนาวแล้วก็อยากได้ให้พี่น้องหากบ่ยังบ่มีเงิน อุ้ยส่ำน้องไก่ทองพี่น้อง สุดนะ เอฟ ซี เพิ่นว่าน้องแทนกับน้องอ่าน้องไก่ทองอะหน้าคือกันว่าซั่นเนาะเขาเป็นเอื้อยน้องกันเนาะ
อยากไล่อ่ะ
เขาก็ต้องคือกันน้องแทนอยากได้โอ๊ย
แม่อยากไล่เสือว่าอ้าหมด
โอ้ยมีเงินก็ลูกไปย่างย่าง
เอาเอา
เอาไปซื้องานบ้าน
แต่หันถ้าไปซื้องานวัดลูก
แห่งหลาย
เอาบ่เฮ้ยเกิบลูกเจ้าถ้าไปซื้องานวัดแล้วแต่เจ้า
แม่มา
บ่ซื้อ บ่ซื้อก็ได้บ่อย่าเพิ่งซื้อเอา
แม่เขาคือแม่มันมีเกือบเด็กอยู่แม่
เกิบพี่น้อง
เกือบเด็กอยู่ทางนี้
เพราะว่าเราก็ตลาดก็โดนๆเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
นี่อยู่นี่เอาเถอะโอ้ยมากินแล้วโอ้
ซ้ำบักเตี้ยเลยนะเฮ้ยเกิบนะ
นี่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 
อันนี้แหละเกิดลูก
เนี่ยเกือบค่ะ
อันนี้แหละเกิดครับ
เกี่ยวบ่
ไอ้หำจะเอาเหรอลูก
ถามหน่อย
ให้เพิ่นเลือกเองเพิ่นเฮ้ย
มันใหญ่
เอาเอาไม่อยากได้
ใส่เบิ่งดูใส่เบิ่งดู
อยากได้
ทำไร
ใส่มันถือขางเลยลูกเด้อโอ้ก็พอดีตีนมันน่ะเลย
เอาบ่
อันนี้คู่เท่าไหร่จ๊ะ
ห่วย
สิเอาบ่หรือถ้าไปซื้องานวัดลูกสิเอาบ่เอาสีใด
จะเอาสีนี่
เออเอาก็เอาหยิบไปให้เพิ่นพอดีตีนบ่ลูกซื้อแต่เกิบน้องแทนพังเบิ่งพี่น้องน้องไก่ทองว่าสิลงมาอยู่นำพี่น้องเอ้ยอ่ะตังไปจ่ายพี่เขาอ่ะ
มันหวานคือ
อันนี้นี่นี่เหรียญระวังเหี่ยเด้อลูกเด้อพี่น้องอากาศหนาวเย็นดาว
น่าไปซื้ออยู่งานวัดบ่เหือน
เอ้อขาไปซื้องานวัดพี่น้องหนาวพี่น้องตลาดก็ใหญ่อยู่
ขอบคุณครับ
ปะ
แกงเปื่อยเบิดเลยนี่
น้าเปื่อยก็
เปื่อยเบิดนี่แม่
เอายังมากิน อากาศก็หนาวหนาว มาฮอดตลาดจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย อยากกินกุ้ง
ครับร้อยเดียวเลยครับ
เอาจานนี้จ้ะ อันนี้ก็ร้อยหนึ่งเหรอจ๊ะ
ร้อยหนึ่งเหมือนกันครับ
เอาอะไรวะ <laughs> เอากุ้ง
หมึกด้วยไหมลดให้
ฮะ
เดี๋ยวลดให้ มีไข่ตัวนี้มีไข่
เอากุ้งพี่น้องเอ้ย เอากุ้ง
ครับ
ปลาหมึกโตละห้าสิบพี่น้อง โอ้ย บ่ฮู้ว่าสิได้หยังมากินพี่น้องเอ้ย
ตีนไก่ยำ
เอาตีนไก่ยำจ้ะ ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบบาท
อู้พี่น้องเอ้ย อากาศหนาว เย็น ลูกชายไปถ่ายรถ เพิ่นได้เกิบงามแล้วเพิ่นก็เลยไปถ่ายอยู่รถพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ของกินเมื่อพี่น้อง รอเบิ่งรอชมพี่น้องเอ้ยว่าได้หยัง รอเบิ่งรอชมอยู่ห้องเนาะพี่น้อง ตลาดก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย
อีกแล้วนะ
ห้องแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หยังได้อัน ได้กุ้งหนึ่งร้อยบาท นี่พี่น้อง มาแต่ตลาดพี่น้อง พากันย่างตลาด อันนี้ก็ยำ อันนี้ยำตีนไก่พี่น้องเอ้ย อันนี้รองเท้าของ น้อง แทน คู่ละ
มึงอะฮะ มาหามือสีเขียว
คู่ละหกสิบบาทพี่น้องเอ้ย
แม่ แม่มีลาย
บ่เพิ่นบ่เห็นเพิ่นใส่จักเทื่อสีนี่นะ บ่เห็นเพิ่นใส่ส่วนมากมีแต่ใส่ อ่า สีแดงพี่น้องก็สีแดง คิดฮอดน้องไก่ทองเด้พี่น้องเอ้ย บางคนก็ว่ามีแต่ว่าหน้า น้อง แทนกับน้องไก่ทองน่ะมันเดียวกันห่วยของ
อย่าง
เลือดสายเดียวกันเนาะพี่น้องมันก็เลยคือกัน เอฟ ซี ก็ว่าอั่น น้อง แทนบ่คิดฮอดแม่ใหญ่ดำบ่ว่าซะ
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่ คิดฮอดคิดฮอดไผลูก
กินฮอดบักเตี้ย
คิดฮอดบักเตี้ยแม่ใหญ่ดำเด้
กินฮอดด้วยกัน
อืมแม่ใหญ่ดำก็คิดฮอดอยู่เพิ่นว่า พี่น้องยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พากันรีดนมสองผัวเมียเนาะ กล้องเราก็อยากมัวๆจั่งใดบ่รู้พี่น้องเอ้ย
แม่
แบบมันมัวๆจั่งใด
นะ แม่
อันนี้ก็คอกงัวบ่อนเรารีดพู้นพี่น้องบ่อนไฟบ่อนเรารีด
แม่ แม่ ผม แม่นี่
มาใส่ลูก
นี่
ใส่ลองเบิ่งดู
นี่
พอดีตีนบ่
คือกันเนี่ย
โอ้ยอย่าอันใส่แล้วห้ามไปอันนั้นเด้อ ใส่แล้วห้ามไปอันใส่อันรถ
เออเออเจ็บเจ็บตีนว่าวัดอยู่ทำไมอ่ะเจ็บ
แล้วก็รถถีบน้อยนี่พี่น้อง เกิบนะบ่ได้มุ่นหยังมุ่นย่องรถถีบน้อยคันนี้ ห้ามห้ามใส่ห้ามใส่ไปอันทูใส่เกิบคันนั้นทูใส่รถเด้อเดี๋ยวมันสิมุ่นเอาไว้ถือไปใส่งาน ไว้ถือไปเที่ยวงานเดี๋ยวจะหน่อยงานฮอด
ยังอืมอย่าพูดยังยังบ่ฮอดดิแม่นี่
ยังยังบ่ฮอดเดี๋ยวเฮาสิลวกกุ้งไว้พี่น้องแล้วกินข้าวแลงมื้อนี้เฮาบ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องเพราะว่าเฮาอันไปตลาดย่างตลาดเนาะได้ของกินมาก็มีแต่สองอย่างนี่แหละพี่น้องอันยำกับอันกุ้งนี่แหละพี่น้องเอ้ยอาหารแลงเฮามื้อนี้บ่เว้าหยังหลายพี่น้องกับอากาศหนาวๆเย็นๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนหน่อยเด้อบรรยากาศยามมื้อแลงก็เป็นตาย้านเด้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถามว่า พูนสวัสดีครับน้องแทนกะ
สวัสดีครับ
น้องแทนยังใส่ชุดเก่ายังบ่ได้อาบน้ำอยู่เดี๋ยวสิอาบน้ำพี่น้องเฮาก็แล้วงานแล้วก็เลยพากันไปตลาด <coughs> อันถามว่าเป็นตาย้านบ่ก็เป็นตาย้านเด้พี่น้องคันอยู่ซองคันอยู่ใกล้ทางนี่เพราะว่าเป็นตาย้านเพราะยามกลางคืนก็รถรางรถรางก็หึ่นวือแด่นั่น
มันคือบนเลือดเลยพ่อ
เสียงดังดังเป็นตาย้านเด้พี่น้องนี่แหละยามกลางค่ำกลางคืนเนาะ
เลือดเหรอพ่อ
ยามมื้อเช้าเราก็ตื่นแต่เช้าแล้วก็ปาน้องแทนนอนคนเดียวในอันนี้แหละก็ปิดประตูไว้พี่น้องงับประตูไว้ก็เหลียวเห็นอยู่เนาะแต่ห้องแต่พูดมาหาห้องก็เหลียวเห็นเนาะพอยามมื้อเช้าเราก็มาไล่เอางัวไปอันอันนั้นเด้พี่น้องยามมื้อเช้าเราก็มาไล่เอางัวเราก็ส่องเบิ่งลูกนำบางทีก็เพิ่นก็ตื่นพี่น้องบางทีอันเพิ่นก็ตื่นเด้เพราะว่าอันเวลาเราลูกเฮ็ดงานเพิ่นก็ตื่นยามมื้อเช้านั่นอากาศเย็นเย็นหนาวพี่น้องซ่อนเสื้อแขนยาวสองโตอีหยังลูก
ไปงานวัด
ไผ
โอ้ยมึงมึงอยากเห็นมึงขึ้นบนกองหินนะ <coughs> ขึ้นกองหินนะ
ไผงานวัดพี่น้องเพราะว่าเขากำลังเปิดกำลังอันนั้นเนาะนี่พี่น้องถนนใหญ่บ่ว่าหยังหลายพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมเข้ารับชมช่องน้องแทนเด้อพูนพอน้องแทนดังไฟแล้วพี่น้องอากาศหนาวเย็นหนาวมันหนาวมันเย็นเนาะเย็นแบบลมก็บ่ค่อยมีดอกแต่ว่ามันหนาวมันเย็นเข้าว่าแห้งก็สิหนาวลงนับมื้อนับมื้อโอ้ยแม่น้องแทนล่ะบ่มักแฮงพี่น้องอากาศหนาวนี่อาบน้ำก็ยากแม่น้องแทนได้ต้มน้ำอาบพี่น้องเอ้ย ได้ต้มน้ำอาบ หนาวเย็นพี่น้องเอ้ยบ่ บ่ว่าหยังหลายพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกคือเก่าเนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมเข้ารับชมช่อง Nong Tan เด้อในได้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้า เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมช่อง Nong Tan บ่ยังบ่ทันได้ลืม Nong Tan เนาะ ในได้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าที่เข้ามารับชมช่อง Nong Tan เฮาก็บ่มีหยังก็ตอบแทนมีแต่คำขอขอบคุณนี่เด้อผู้ อ่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ